สวัสดีจ้า หายหน้าหายตาไปนานจ้า วันนี้สบายดีกันทุกคนนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูเด็ดๆ เมนูสิ้นคิดนำเสนอกันเลยจ้ะวันนี้ วันนี้ของเราก็จะเป็นนี่เลยจ้า ตับ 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 นี่เลย ผัดกะเพราตับจ้า จะเป็นแบบไหน จะทำแบบไหน สูตรไหน มาลองดูกันนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้ะ และนี่ก็เป็นส่วนผสมนะจ๊ะ ส่วนผสมก็จะมีพริก กระเทียม น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว และนี่ก็คือหอยจ้ะ หอย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมาก สิ่งสำคัญก็คือนี่ก็คือ ตับจ้า ตับที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วด้วย เราจะใช้กระเทียมเยอะหน่อย พริกเยอะหน่อย ดูซิว่าจะช่วยกลบกลิ่นคาวของตับได้ไหมนะจ๊ะ ลงมือทำกันเลยจ้า ส่วนผสมเราก็ได้ไปแล้วนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็จะตำพริกกระเทียมนะจ๊ะ จัดเลย จัดเลย จัดเลยนี่จ้ะ ตำพริกกระเทียมของกล้วยกล้วยนะจ๊ะ ตำลงไป วันนี้กระเทียมเยอะมากจ้ะ เรากำลังตำกระเทียมอยู่นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแดงลงไปจ้ะ ต้องเอาสีแดงเท่านั้นนะจ๊ะ เพื่อความสวยงามจ้ะ สีเขียวไม่สวยจะออกดำๆ เพราะตับเราดำนะจ๊ะ ตับดำแต่ใจไม่ดำนะจ๊ะ กดมาเลยจ้ะ กดมาเลย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันได้ตามสบายเลยจ้า ถึงตับจะดำแต่ใจไม่ดำนะจ๊ะ ตอนนี้พริกแกงของเราก็ได้แล้วนะจ๊ะ ออกมาแบบนี้เลยจ้า นี่ เรามาตั้งกระทะกันเลยจ้ะ กระทะ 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 นี่คือกระทะ ตั้งเลย ใช้ไฟแรงสุดนะจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ โอ้ ตอนใส่ตับต้องระวังนะจ๊ะ อาจจะมีการระเบิดได้จ้ะ ถ้าตับเขาไม่สะเด็ดน้ำจริงๆ จะไม่เติมน้ำจ้ะ เพราะว่าน้ำในตับเราก็ยังมีอยู่จ้ะ อีกสักพักหนึ่งพอตับใกล้จะสุกเราก็จะใส่พริกลงไปจ้ะ ใส่พริกลงไปจ้ะ น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลเจอกับความเค็มรสก็จะนัวขึ้นจ้ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยไม่ <coughs> ซอสหอยไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ นิดเดียวจ้ะ เยอะไปก็จะกลายเป็นผัดน้ำมันหอยไปจ้ะ นี่ตับของเราผัดกะเพราของเราก็ตับก็สุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะดับไฟแล้วก็ใส่กะเพราจ้ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ ผัดกะเพราตับเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ จัดจานจ้ะ ขอโม้ว่าไม่เหม็นคาวจ้ะ อร่อยด้วย อร่อยจริงๆ ไม่โกหก ไม่เหม็นคาว กินข้าวกันจ้ะ กินข้าวกัน